กำลังพล กองทัพประชาชนลาวนะครับไปยังพื้นที่แขวงอัตตปืออัตตปือเนี่ยก็อยู่บริเวณชายแดนลาวกับกัมพูชาเห็นไหมครับเราก็จะเห็นการเคลื่อนกำลังพลแบบนี้ คือคือมาตั้งแต่วันที่สี่มกราคมแล้วสัญญาณแบบเนี้ยมีคลิปวิดีโอถูกถ่ายโดยชาวลาวเนี่ยนะครับแล้วมาเผยแพร่ใน Facebook ใน TikTok กองทัพลาวได้เพิ่มกำลังทหารแล้วเรียงยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่ฮะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดมันมีกระแสข่าวความขัดแย้งเรื่องเขตแดนและการลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยครับลาวเขาก็แสดงจุดยืนพร้อมที่จะรักษาความมั่นคงป้องกันการละเมิดพรมแดนสูงสุดเลย ชาวเน็ตในลาวบางคนก็บอกว่านี่การวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการซ้อมรบของกองทัพลาวในแขวงอัตตปือเป็นการแสดง ศักยภาพด้านกองทัพต่อประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นนะไม่ได้เตรียมรบกันจริงแต่ก่อนหน้านี้สองวันเนี่ย พบว่าทหารลาวโพสต์คลิปการเคลื่อนกำลังพลแต่ก็ไม่ได้บอกพิกัดนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ชาวเน็ตลาวนำมาโพสต์ลงในโซเชียลเป็นภาพทหารลาวเนี่ยเอาปืนใหญ่ไปตามแนวชายแดนคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ปืนต่อสู้อากาศยานก็มีและล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เอง ทหารลาวนะฮะเป็นคลิปนี้อยู่เต็มคันรถลักษณะเคลื่อนพล เพจส่องเขมรนำมาโพสต์เอาไว้นะครับเขียนว่าถ้าไปฝึกขอให้ฝึกผ่านไปด้วยดีแต่ถ้าไปตีเขมรขอให้เอาให้สุด <laughs> นะครับมีรายงานอย่างนี้ฮะว่าตอนนี้ทหารลาวได้เคลื่อนกำลังไปแนวชายแดนประมาณ ห้าพัน นายละ และหลังจากที่ฝั่งลาวขยับปรากฏว่าฝั่งเขมรก็ขยับเหมือนกันครับเขาก็เคลื่อนกำลังไปยังแนวชายแดนลาวด้วยเช่นกันลาวเขมรเนี่ย โดยเป็นคลิปที่ฐานเขมรโพสต์ครับว่าทหารกัมพูชาอ้างว่ากำลังเดินทางไปฝึกซ้อมยุทธวิธีในจังหวัดพระตะบองซึ่งก็ติดอยู่กับลาวนะครับ